สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกันกับช่องสาวโคราชไกลถิ่นอีกแล้วจ้ะ มาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ฉันจะพากินยำมาม่า ยำมาม่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยตกหมด ไม่เป็นไร มีเท่าที่กิน <laughs> ที่ยังเหลืออยู่ <laughs> ใส่ครกนี่แหละพี่น้องเอ้ยตำเลยไม่ต้องล้างยาก โอ้ยติดติ๋มเลย อันนี้ก็ปล่อยผ่านไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อทุกคน วันนี้สิมืดๆพี่น้องเอ้ย ตั้งกล่องไก่เป็น มามามา วันนี้เท่าไรบ่ายสองสิบห้า บ่ายสองสี่สิบห้าฉันไปรับลูกพี่น้อง ฉันว่าจะไปซื้อของไอ้คริสต์มาส สมาร์ทให้จอดมาเด้อพี่น้องอู้ยยำมาม่า อืม นัวนัว ใช่ตะเกียบพี่น้องไอ้วันนี้ จีเล่าฉันจีเล่าความฝันให้ฟังเด้อพี่น้อง ฉันฝันเมื่อคืนเนี่ย ฉันฝันว่า ฉันไปหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขานี่ ไปนั่นเขาก็มีการประกาศ ประกาศผลรางวัล เขานี่เขาจะมีเหมือนบัตรรถนะพี่น้องมันเป็นสี่เหลี่ยมนะเขาจะมีแบบรางวัลใกล้เคียงรางวัลนี่รางวัลนั่นแต่เขาประกาศรางวัลเด้อพี่น้อง เป็นเสียงผู้ชายเด้อันนี้พวกแกต้องฟังหูไว้หูแต่ฉันฝันน่ะ พอฉันไปเขาก็ประกาศบอกเนี่ย เลขรางวัลที่หนึ่งหกหนึ่ง เลขใกล้เคียงเจ็ดหนึ่งเด้อพี่น้อง ฉันฝันน่ะ คราวนี้พี่สาวฉันนี่มันถูกทางรางวัลที่หนึ่งทางใกล้เคียงทางอะไรเลยนี่นะมันมันถูกน่ะ ที่ในความฝันน่ะ แต่ฉันฝันเนี่ยฉันจำได้เจ็ดหนึ่งพี่น้องไอ้ขึ้นใจเลยเขาบอกเขาประกาศบอก แบบเหมือนในหมู่บ้านน่ะเขาประกาศบอกกันนี่แหละ แต่ก็ฟังหูไว้หูฉันที่เล่าให้ฟังแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้ซื้อเลขไทยสักทีดอกพี่น้อง ไปหมู่บ้านไหนไม่รู้ ฉันฝันน่ะที่ประมาณ เกือบตีห้ากับหกโมงอ่ะ ให้กาฉันปลุกมันฉันจะตื่นตีห้าสี่สิบห้าทุกวัน อืมพี่น้อง ยำมาม่า ฉันไม่ได้ลงคลิปหลายวันพี่น้อง แบบ ทำงานเนาะไม่ได้ทำงานหรอก ฉันมีเวลาตอบไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์นี่แหละฉัน ดูดูหลายเหมือนเหมือนเหมือนที่เป็นไมเกรนพี่น้องฉันปวดหัว
Because I mentioned what I mentioned you was
ดูหลายอย่างงี้นะแบบเวลาเองดูเองฉันดูนะให้หมู่เด้แต่มันขี้ข้านคอมเมนต์คอมเมนต์อยากนั่งดูไงนั่งดูได้คอมเมนต์นี่พี่น้องเอ้ย เองต้องคิดด้วยเนาะว่าเองทำเนี่ยฉันเลยปวดหัวฉันว่าถ้าคนไหนไปช้าฉันไม่ได้ตอบเลยพี่น้องฉันไม่มีเวลาฉันฉันขอพักซักสมองซักสมองก่อน
So we can just get on. But that, that key he had, the don't, the council don't know he's got it as well, you see. So that, no, it, it doesn't matter, he's, he's giving you the go-ahead,
ยำมาม่าพี่น้อง
know he's got the key. It's not like
ไปทำงานก็สนุกดี
and all that, if the council had it and that's it. There's only them supposed to use it, so that explains everything, you know what I mean?
มีเงินเป็นของตะของแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจ ฉันดีใจฉันได้เงิน นาจิสองร้อยอืมนาจิสองร้อย
Oh, you open it.
อืม
You open the gate. There's only him that's got, there's only, can't get the key off.
พี่ที่แกทำได้น่ะแกบอกฉันไง
I go up his house and get the key and I've got it. And I've just got
เงินออกและเด้นวล ค่าแรงออกแล้ว
You're not about it.
เงินจะออกทุกวันที่สิบ
You won't need it. I will.
สี่อาทิตย์เงินจะออกทีหนึ่งเขานี่แกก็เธอเธอดีใจเธอดีใจไหมที่เธอจะได้ใช้เงินของตัวเอง แกก็ถามโอ้ยฉันภูมิใจเลยฉันภูมิใจที่ได้ใช้เงินของตัวเอง
You return that and I stand there to your fucking ticket. That's not an issue. So if you want
เมื่อกี้จะบอกฉันว่า
My thing is, I can't see anyone getting on there.
เธอมีรายได้แล้วนะ
Some of them will barrel it round
ดีใจ
and put it in if they know what
ฉันไม่ทำงานอ่ะพี่น้องแบบ เพื่อนร่วมงานทุกคนเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้คนไทยใช่ไหม
If you were there before
แต่เขาน่ะ
it's not an issue.
คือเขาไม่ได้แบบมาแบบ เธอคือต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้อง เธอคือต่างดาวเด้อเธอมาทำกับฉันนี่นะไม่ใช่เลย ทุกคนเหมือนเหมือน แต่ว่ากับมันก็คือการเริ่มต้นที่ใหม่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ดูจากอัธยาศัยดูจากคำพูดดูจากท่าทางของแต่ละคนน่ะ ฉันก็เลยว่าขอให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปก็เองกับฉันก็มีหน้าที่ทำความสะอาดของฉันนี่ฉันก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ
But if it isn't an issue and we can get on there, right, what the crack is there then?
แต่ทุกคนเขาก็
Floor straight away.
เขามีหน้าที่ของเขา
Get on. Then do so obviously and get the fucking
บางคนทำกับข้าว
you can
พ่อครัวน่ะพี่น้องที่มีแต่ผู้ชาย อืม
It's got
พ่อครัว
I mean, no one can
อาหารทุกอย่างเมื่อก่อน
fucking
ฉันไม่รู้ฉันคิดว่าเขาต้องทำเอาเอง
Sure, if the likes of someone
ต้องอะไรคือทำเองหมดไม่ใช่เลยพี่น้อง
no
หั่นแต่ผักหอมต้นหอมกระเทียมเอกระเทียมอะต้นหอม
Four days.
เอ่อสลัดผักสลัดผักกาดอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะกินแฮมเบอร์เกอร์หรือกินอะไรที่เขาจะมีผักโรยหน้านะพี่น้องหั่นเอาไว้
Don't forget is that
เท่านี้พอเราหั่นไปปุ๊บสามารถใช้ได้ถึงสามวันได้พี่น้อง
He trying to get on him for
หั่นไว้แล้วก็ติดไปค่ะวันไหนใกล้หมดอายุคือเราก็เอาทิ้งนี่นะมีป้ายเขียวป้ายเอป้ายเหลืองกับป้ายฟ้าอืม
He's never been back
เขาเอาฉันไปสอนน่ะ แบบวันหนึ่งถ้าคนในห้องครัวขาดหรืออะไรนี่น่ะเขาจะเรียกเราเข้าไปคือเราก็พอทำได้เขาอธิบายล้างจานทำทำอะไรเราพี่น้องไปล้างถ้วย <laughs> ล้างจานก็ใช้เครื่องอันนั้นพี่น้อง
You know the crack.
ใช้สายยางฉีดฉีดแล้วก็โยนก็เอาใส่ถาดใหญ่ๆเป็นเทน่ะเป็นล็อกเป็นล็อกเหมือนถาดใส่แก้วน่ะเอาไปใส่ก็ใส่เครื่องล้างจานลุ่มล่ำพี่น้องง่ายจริงอืมแต่คริสต์มาสเนี่ยเขาไม่ให้ไปทำงานดอกแต่เขาให้ไปทำตอนคืนวันของวันที่ยี่สิบห้าคริสเอของวันที่ยี่สิบสี่คริสต์มาสอีฟให้ฉันไปตอนกลางคืนตอนสี่ทุ่มเลิกเที่ยงคืนฉันบอกจัดมาเลย <laughs> จัดมาเลยฉันน่ะได้อยู่แล้วอะเขาเนี่ย
Leaving the shit there.
เขาเขาบอกว่า
Yeah.
ถ้ามีคนเขากินเลี้ยงอยู่นั่นเราก็ไม่ต้องไปดูดฝุ่นหรือทำอะไรมีหน้าที่ก็ทำคือล้างห้องน้ำหรือทำอะไรตามที่เราพอจะทำได้นี่นะแต่โอ้
Here, you do what
ได้เลยได้เลย
you can have what you
<laughs> สนุกพี่น้องเอ้ยถ้าคนไหนเพิ่งมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ยังไม่ได้งานก็อย่าเก็บกดเด้อพี่น้อง ฝึกภาษาของตัวเองให้มันได้สมมติยิ่งเราสื่อสารได้กับคนมากเท่าไรโอกาสที่เราจะไปทำงานมันก็ไม่ตึงเครียดถึงเราไม่มีคนไทยเราไม่มีใครอยู่แล้วมันก็สนุกเลยพี่น้อง ทุกคนเขาจิเขาจิเป็นเพื่อนกับเราอย่างดีเลยนะเป็นเพื่อนที่ดี เป็นทั้งครู เราพูดผิดพูดอะไรอย่างงี้เขาก็สอนมันไม่ใช่นะเธอต้องอย่างงั้นอย่างงี้นี่ฉันชอบเด้ สอนฉันให้ ให้รู้ถ้าอันไหนฉันบอกเนี่ยถ้าอันไหนฉันไม่รู้หรือฉันทำผิดอะไรพวกเธอสามารถบอกฉันได้เลยเขาก็มีแต่คนบอกว่าทำงานคือกันแต่บางครั้ง เองไม่มีประสบการณ์นะพี่น้องเนาะฉันไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเด้ว่าฉันจะทำอะไรฉันจะยิบอะไรก่อนฉันยังไม่รู้เลยได้อยู่ไปถึงที่แรกเนี่ย ทำอะไรฉันก็ไม่รู้ พออยู่ไปอยู่มาก็ สนุก หน้าที่ของฉันทำอะไรแล้วก็ถ้าทำสองคนพี่น้องเอ้ยอย่างไวเซ็ตไวไว อืม ฉันหยุดวันนี้วันจันทร์ ฉันหยุดวันจันทร์กลางคาร ฉันก็เลยว่ามาอัดคลิปก่อน ไม่ได้อัดหลายวัน ให้อัดคลิปลงคลิปหลายวันพี่น้องไอ้ฉันลา แค่ฉันลาแล้ว มัวแต่เตรียมไอ้คริสต์มาสกับวันเกิดให้ลูกนี่ก็ห่อของขวัญทำอะไร ไม่ให้ของขวัญลูกแบบหลายหรอก ฉันซื้อแบบ ตัดสินใจแบบแพงไปเลยนะพี่น้องฉันไม่ซื้อแบบน้อยๆนิดๆเลย ไปดูสีหน้าของทั้งสองคนว่าจะเป็นยังไงพี่น้องจะรอดู ทุ่มสุดตัวเลยทำงานได้แล้วเนาะเพื่อลูกทำได้เมื่อแหละพี่น้อง จักลูกจะทำเพื่อแม่ได้ไหม <laughs> คอยดูตอนต่อไป <laughs> มืดพี่น้องเอ้ย ฝนก็จะตก มืดอึมครึม อืม งานพี่น้อง แล้วฉันก็ขอจบคลิปไปแค่เท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่องสาวโคราชไกลถิ่นจ้ะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย